ยามใดสิได้มากินอีกด้วยบัดนี้
ยังว่า
กลับไต้หวันก็หากินบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องอันนี้
ไอ้โยเนี่ยมัดผมแบบ
เมืองไทยมันก็กินอยากหยังก็กินแบบไต้หวันมันหากินยากแต่เด้อค่ะเนี่ย
มัดผมข่อย เนี่ยมัดผมข่อยเสียไหมเนี่ย
ก็บ่ให้เนาะ
อย่าเจ็บอย่าจนให้โชคดีมีชัยกิจการการ ดาศักดิ์เสียท่านที่มาในวันนี้ขอให้
บ้านเป็นไรบ้านเลขที่ไก่ลายครับแล้วคืออะไรครับก็ในบ้านนครนายกนะ มาก่อน
ยังมีโชคดีทุกคงชี นี่มือสันวันดีสิได้มาไปสิไปค่อนสิไปคำชะโนดจ้ะ
ก่อนพระพนมบุรีเนี่ย
ไปคำชะโนด จ้ะจนว่าเฒ่าเขาเลยมามี มาหาเพิ่นจะก่อนเข้าคำชะโนดนะคะ กึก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 โอ้ยสีทองฟ้าซื้อห้องสิเต็มใกล้สดซื้อสิมาแตะตัวนั้นแตะตัวนี้
มาอยู่น้ำกันเนี่ย
เดี๋ยวข่อยทายของข่อยก่อน เปิดนะเนาะ
ม่าน ม่านมัน
มีไฟเดี๋ยวนี้อ๋อ
มืดมืดด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอิญ
เนี่ยมืดไอ้ไอ้ก็ ให้ให้ยังก็ให้เฮ็ดบุญให้มัน
จังยังแน่บ่
บอกว่าว่าเห็ดบุญกับพ่อแล้ว
ใหญ่รุ่นสิมาสิอิน ขับรถน้ำมันเศร้าครับเออ หารักไทยบอก ความหมายคันว่าค่าๆกันว่ารวยอย่างเดียวนะ มีลูกเดียวเข้ามารวยอย่างเดียวเป็นฝ่ากันของข่อยปลูกว่าเป็นบางใช่ไหม ได้บ่ได้บ่ <laughs> โอเคโอ้ยมาหอดเขาคอแล้วโอ้ยมาหอดเจ้าของบาทนี่ มีหอดเจ้าของบาทนี่แม่ข่อยยายบุญแล้วบ่มากินสมก็น่าดอกยายบุญนั่นน่ะ